สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลธรรมะครับ วันนี้ครับ ผมจะชวนคุณมาทำความเข้าใจ พุทธคาถาอันลึกซึ้ง นั่นคือเรื่องไขข้อสงสัยทำไมต้องทำบุญ แท้จริงแล้วบุญคืออะไรครับ เมื่อคุณได้ทำความเข้าใจ และนำไปปฏิบัติแล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถไม่ใช่แค่ทำตาม แต่ต้องเข้าใจได้จริงทำให้ใจสงบ จิตเป็นกุศล และจักรวาลจัดสรรให้คุณได้รับผลบุญอย่างแท้จริงได้อย่างแน่นอน นี่คือปัญญาที่จะช่วยยกระดับจิตวิญญาณของคุณ ให้คุณพบกับความสุขที่แท้จริง และยั่งยืนครับ เราจะมาทำความเข้าใจถึงแก่นของบุญกันอย่างละเอียด ว่าแท้จริงแล้วบุญคืออะไร และมีลักษณะอย่างไร อย่าพลาดนะครับ เราได้ตั้งคำถามสำคัญว่าจะทำอย่างไรให้เราเข้าใจบุญได้อย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจแก่นแท้ของบุญ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชำระจิตใจให้สะอาด บุญคืออะไรกันแน่ คือสิ่งที่ชำระจิตใจให้สะอาด คำว่าบุญ ปุญญะ หมายถึงสิ่งที่ชำระจิตใจให้สะอาด ผ่องใส ความดี ความสุข ไม่ใช่เพียงแค่การทำพิธีกรรม แต่คือการกระทำอันเป็นกุศลที่เกิดจากเจตนาที่ดีงาม บุญไม่ใช่สิ่งของที่จับต้องได้ แต่เป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราเอง ทำไมคนไทยถึงทำบุญเยอะ เพราะเชื่อในพลังแห่งความดี การทำบุญจึงเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต ที่เชื่อว่าจะนำมาซึ่งความสุข ความเจริญ และเป็นสิริมงคลในชีวิต เจตนาในการทำบุญคือหัวใจสำคัญของบุญ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเจตนาที่บริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัว บุญนั้นก็จะบริสุทธิ์และมีพลังมาก บุญไม่ใช่การลงทุน แต่คือการให้ที่เกิดจากใจที่ปราศจากกิเลส ทำบุญแล้วชีวิตดีขึ้นได้อย่างไร เพราะจิตใจดี การกระทำดี ผลก็ดี เมื่อจิตใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ด้วยบุญ การกระทำของเราก็จะเป็นไปในทางที่ดี นำมาซึ่งความสงบสุขในจิตใจ ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และโอกาสดีๆในชีวิต เมื่อเราเข้าใจว่าบุญคือสิ่งที่ชำระจิตใจ และเจตนาที่ดีคือหัวใจสำคัญ คุณจะรู้สึกว่าใจสงบมากขึ้น และมีจิตเป็นกุศลที่พร้อมจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ อย่างแท้จริง เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าบุญคืออะไร และเจตนาสำคัญอย่างไร ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้ประเภทของบุญ และวิธีการสร้างบุญอย่างถูกต้อง เพื่อให้จักรวาลจัดสรรให้คุณได้รับผลบุญอย่างแท้จริงครับ เราได้ทำความเข้าใจถึงแก่นแท้ของบุญ และความสำคัญของเจตนาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกในรายละเอียดของบุญกิริยาวัตถุ10ทางสู่การสร้างบุญที่แท้จริง เพื่อให้เราสามารถสร้างบุญได้ครบทุกมิติ และมีใจสงบกับจิตเป็นกุศล บุญกิริยาวัตถุ10คืออะไร คือวิธีสร้างบุญอย่างรอบด้าน นี่คือ 10 วิธีสร้างบุญที่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน 1. ทานามัย ให้ทาน การให้สิ่งของ เงินทอง หรือปัจจัยต่างๆ ตัวอย่าง ใส่บาตร บริจาคเงิน แบ่งปันอาหาร 2. ศีลมัย รักษาศีล การงดเว้นจากความชั่ว รักษาศีลห้า ทำให้กาย วาจา ใจสงบ ตัวอย่าง ไม่พูดโกหก ไม่ลักทรัพย์ 3. ภาวนามัย เจริญภาวนา การฝึกจิต เจริญสติ ทำสมาธิ ตัวอย่าง นั่งสมาธิวันละ 5-10 นาที รู้ลมหายใจเข้าออก 4. อปจายนมัย อ่อนน้อมถ่อมตน การแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ ตัวอย่าง กราบไหว้พ่อแม่ พูดจาสุภาพ 5. เวยาวัจจมัย ขวนขวายช่วยเหลือ การช่วยเหลือผู้อื่นในกิจการงานที่ชอบ ตัวอย่าง ช่วยงานบ้าน ช่วยเพื่อนร่วมงาน ช่วยเหลือสังคม 6. ปัตติทานมัย แบ่งส่วนบุญ การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้อื่น ทั้งคนเป็นและคนตาย ตัวอย่าง หลังทำบุญ อุทิศบุญให้พ่อแม่ เจ้ากรรมนายเวร 7. ปัตตานุโมทนามัย ยินดีในบุญของผู้อื่น การแสดงความยินดี อนุโมทนาสาธุกับบุญที่ผู้อื่นทำ ตัวอย่าง เห็นคนทำความดีแล้วชื่นชม พูดสาธุเมื่อเห็นคนทำบุญ 8. ธรรมสวนมัย ฟังธรรม การตั้งใจฟังธรรม เพื่อให้เกิดปัญญาและเข้าใจหลักธรรม ตัวอย่าง ฟังพอดแคสต์ธรรมะ ฟังเทศน์ อ่านหนังสือธรรมะ 9. ธรรมเทศนามัย แสดงธรรม การเผยแผ่ธรรมะ อธิบายธรรมะให้ผู้อื่นเข้าใจ ตัวอย่าง แบ่งปันข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับธรรมะให้เพื่อน 10. ทิฏฐุจุกรรม ทำความเห็นให้ถูกต้อง การมีความเห็นที่ถูกต้อง เข้าใจกฎแห่งกรรม เชื่อในบุญบาป ตัวอย่าง ศึกษาธรรมะให้เข้าใจถ่องแท้ เมื่อเราเข้าใจบุญกิริยาวัตถุ10และนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน คุณจะพบว่าใจสงบมากขึ้น และมีจิตเป็นกุศลที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในตอนหน้าเราจะมาทำความเข้าใจกฎแห่งกรรม ว่าบุญที่เราสร้างจะส่งผลต่อชีวิตเราอย่างไร และจักรวาลจะจัดสรรให้เราได้รับผลบุญอย่างแท้จริงได้อย่างไรครับ เราได้เรียนรู้ถึงบุญกิริยาวัตถุ10ซึ่งเป็นหนทางในการสร้างบุญอย่างรอบด้านแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจหัวใจสำคัญของพุทธธรรมอีกประการหนึ่ง นั่นคือกฎแห่งกรรม จักรวาลจัดสรรผลบุญ เพื่อให้คุณเข้าใจว่าบุญที่คุณสร้างจะส่งผลต่อชีวิตคุณอย่างไร และจะได้รับผลบุญอย่างแท้จริงได้อย่างไร กฎแห่งกรรมคืออะไร คือความเที่ยงธรรมของจักรวาล กรรมหมายถึงการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนาทั้งทางกาย วาจา หรือใจ กฎแห่งกรรมคือกฎธรรมชาติที่เที่ยงตรง ว่าทำอะไรย่อมได้อย่างนั้น ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่ว กฎแห่งกรรมไม่ใช่การลงโทษ แต่คือกลไกธรรมชาติที่เที่ยงตรง ที่ทำให้ทุกการกระทำของเรามีผลตามมา จักรวาลจัดสรรผลบุญคืออะไร คือกลไกอันลึกซึ้งคำว่าจักรวาลจัดสรรหมายถึงกลไกแห่งกฎแห่งกรรมที่ทำงานอย่างละเอียดซับซ้อน บุญที่เราสร้างไปนั้นสะสมอยู่ในจิตใจของเรา และส่งผลต่อชีวิตของเราในหลายรูปแบบ ผลของบุญในปัจจุบันและอนาคต 1. ผลต่อจิตใจ เมื่อทำบุญด้วยเจตนาดี จิตใจจะผ่องใส สงบ มีความสุข ความสุขที่เกิดจากการให้คือผลบุญที่บริสุทธิ์ที่สุด 2. ผลต่อการกระทำและโอกาส คนที่ทำบุญบ่อยๆ มีจิตใจดี มักจะคิดดี พูดดี ทำดี ซึ่งจะนำไปสู่การกระทำที่ดี และการกระทำที่ดีจะสร้างโอกาสดีๆ ให้กับชีวิต เช่น ได้รับความช่วยเหลือ มีคนเมตตา 3. ผลต่อสภาพแวดล้อมและผู้คนรอบข้าง การทำบุญด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จะสร้างพลังงานบวก ดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในชีวิต เมื่อเราเข้าใจกฎแห่งกรรม และกลไกที่จักรวาลจัดสรรผลบุญ คุณจะเห็นว่าบุญไม่ใช่แค่การทำตามๆกันไป แต่คือการสร้างเหตุที่ดีเพื่อรับผลที่ดี คุณจะได้รับผลบุญอย่างแท้จริง การเข้าใจกฎแห่งกรรมจักรวาลจัดสรรผลบุญนี้ จะช่วยให้คุณได้รับผลบุญอย่างแท้จริง และมีความเข้าใจในการทำบุญที่ถูกต้องครับ เราจะมาสรุปแก่นคำทั้งหมด และมอบบทตื่นรู้เพื่อชีวิตที่ใจสงบ จิตเป็นกุศล จักรวาลจัดสรรให้คุณได้รับผลบุญอย่างแท้จริง และมีความสุขในชีวิตครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เราได้เดินทางมาถึงบทสรุปอันยิ่งใหญ่ของชุดพิเศษ พุทธคาถา ไขข้อสงสัย ทำไมต้องทำบุญ แท้จริงแล้วบุญคืออะไร ไม่ใช่แค่ทำตาม แต่ต้องเข้าใจ แล้ว ท่านผู้ฟังครับ พุทธคาถา ไขข้อสงสัย ทำไมต้องทำบุญ แท้จริงแล้วบุญคืออะไร ที่แท้จริง คือการสร้างความดีด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ตามหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอน เมื่อคุณได้ฝึกปฏิบัติตามหลักนี้แล้ว คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ทรงพลัง 1. ใจสงบ คุณจะมีจิตใจที่ผ่องใส สงบ ปราศจากความกังวลและกิเลส 2. จิตเป็นกุศล คุณจะมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ปรารถนาดีต่อผู้อื่น 3. จักรวาลจัดสรร กฎแห่งกรรมจะทำงานอย่างเที่ยงตรง นำพาผลบุญมาสู่ชีวิตของคุณ 4. ได้รับผลบุญอย่างแท้จริง เป็นความจริงที่เกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคต ไม่ว่าจะเป็นความสุขทางใจ โอกาสที่ดี หรือการมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง จงเชื่อมั่นว่าการเข้าใจบุญและทำบุญด้วยเจตนาที่ถูกต้อง คือการไม่ใช่แค่ทำตาม แต่ต้องเข้าใจอย่างแท้จริง เป็นกุญแจสำคัญสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบ ความเจริญ และความสุขนิรันดร์ครับ กุญแจสู่ชีวิตที่สดใสและมั่นคง คือการทำทาน รักษาศีลเจริญภาวนา การอ่อนน้อม การช่วยเหลือ การอุทิศบุญ การยินดีในบุญ การฟังธรรม การแสดงธรรม และการมีความเห็นที่ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้คือพุทธคาถาที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบ ปัญญา และความสุขอย่างแท้จริง ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ จงจดจำพุทธคาถา ไขข้อสงสัย ทำไมต้องทำบุญ แท้จริงแล้วบุญคืออะไร นี้ไว้นะครับ และหมั่นมาทบทวนและฝึกปฏิบัติในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง คุณจะพบว่าคุณสามารถไม่ใช่แค่ทำตาม แต่ต้องเข้าใจได้อย่างแน่นอน ทำให้ใจสงบ จิตเป็นกุศล และจักรวาลจัดสรรให้คุณได้รับผลบุญอย่างแท้จริง สู่ความสุขนิรันดร์อย่างยั่งยืนครับ และมีความสุขในชีวิตครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความสงบ และความเจริญในจิตใจตลอดไปครับ สาธุ